อยู่สามเรือจ้า
ที่ไหนล่ะ
โอ้โหผมก็ไม่ได้ถาม
วอนลมจากพระข้าคู่รักของข้าคือจำทนฝืนจะนอนเสือนะตัว
เชื่อ
ลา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 อยู่แห่งไหนและลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญและพาใจปวดปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่มองกะลมละเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกะกอดเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลงโทษ
เอ๊ะฮัชชา
วอนลมจากพระข้าผู้รักของข้าคือ จำทนฝืนจะนอนเสือนะสวงใจ ลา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 อยู่แห่งไหนและลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญและพาใจปวดปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่บอกกะลมละเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดกอดเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ
ต้มหมูต้มหมู
ใคร
ต้มหมู
เฝ้าลงโทษ
เอ๊ะทำไมพี่พึ่งเขาสนใจอะไรคณะนี้ตลอด อ๋อ รอบนี้ก็อยากจังหวะกันสักช่วงเป็นจังหวะรำวงกันบ้างนะครับ
ท่องเที่ยวมาเววาวงเวงเปลี่ยวใจ ยุพินสิ้นเยื่อใยทำจากลายมาเยือนบ้านนา ฝากให้ใจ หาใครช่วยรักษาครั้งเดียวที่มองเห็นหน้า ยิ่งพาให้พี่ชื่นใจ เจ้าขี้ควายสยายผมมองมือมาทักทายอายลงได้ไปเจ้าพาน้องห่างห่างไกล อยากจะรู้โตตูบ้านอยู่ข้างในฝากดวงจิตและจะติดตามไปเกรงว่าใครจะคอยกีดกัน บอกตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจพี่เป่า แต่ไฟฝันต้องขอโทษอย่าโกรธกันฝากสัมพันธ์ร่วมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาสัญจรรถเร่มาโอกตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหนวันใจและไม่นายเมื่อนี้ฝากใจซื่อจงพักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา
เชิญจ้ามีบัตรมีตั๋วเชิญเลยจ้ะ
ท่องเที่ยวมาเววาวงเวงเที่ยวใจ ยุคที่สิ้นเยื่อใยจำจากไกลมาเยือนบ้านนา ฝากให้ใจ หาใครช่วยรักษา ครั้งเดียวที่มองเห็นหน้า ยิ้มทายพี่ชื่นใจ เจ้าที่กว่าพยาคมมองมือมาทักทายอายลงตาไว้เจ้าพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้ชอบรู้บ้านอยู่แห่งไหนฝากตัวจิตและใจตามไปเกรงว่าใครจะพอ กีดกัน บอกตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจ พี่เป่า แต่ไปฟันต้องขอโทษอย่าโกรธกันฝากสัมพันธ์ ร่วมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาสัญจรร่อนเร่มาโอกตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน วันใจไม่นายเมื่อนี้ฝากใจซื่อจงพักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา
อ่ะขจับจังหวะกันสักช่วงในจังหวะสามชากันบ้างนะครับทิ้งท้ายรอบบัตรธรรมดารอบนี้นะฮะ
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่มาบ้านเรา กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือน มีนา นั่งกอดเข่าคอยสั่งกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษาหัวใจพี่ยังห่วงขอให้ถึงรวงพฤษภา ที่อยู่บ้านนา คอยหามิถุนา ผ่านเลยไป ยามเดือนแปดฝนโปรยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไป ทำบุญวัดเข้า พรรษา เพราะคงลืมสิ่งลืมไอ้หนึ่งกลีลา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยา ไม่มี อนง สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาอย่าพฤศจิกาเรามาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องที่มาร่วมลอยกระทงที่ยังรักมันจนทันว่าผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืน บ้านนา
หมดรอบนะครับนะค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณมิตรรักนักรำทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณเดชาชดกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับโดยคุณเอกและคุณหลูโปรโมชั่นด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับที่ ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับทีมงานของ นานพโฟโต้นะครับทีมงานของรำวงหวานเจี๊ยบนะครับนะนะครับชื่อมันขนมหม้อแกง เดี๋ยวว่าเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วนะครับแล้วก็พี่นัสการด้วยนะครับอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับทำช่องยูทูบเบอร์นะครับก็เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของรำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็ขอบคุณไปทางนะครับเฮียอรุณพจรด้วยครับระบบไฟแสงสีเสียงตาตาของอรุณไรแอนด์ซาวนะครับในทุกๆค่ำคืนเลยนะครับก็ยังเหลืออีกหลายค่ำคืนนะครับตั้งแต่ค่ำคืนของวันที่เก้าไปจนถึงวันที่ สิบสี่นะครับยังเหลืออีกหลายค่ำคืนทุกค่ำคืนก็มีรำวงย้อนยุคนะครับคืนละสามคณะทุกค่ำคืนเลยนะครับรอบนี้ต้องขออภัยบัตรธรรมดานะครับเป็นบัตรเหมากันบ้างนะครับบัตรเหมาใบแรกนะครับ ของพี่กำพลนะครับ เอฟ ซี ของน้องกล้วยนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาให้สองใบนะครับ เอฟ ซี ของน้องแอนทีมจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมามาหนึ่งใบนะครับ เอฟ ซี ของเจ๊ช้างรุ่งนภาเมืองเพชรนะครับนะเหมามาให้สองใบด้วยกันนะครับและใบสุดท้ายมาจากคุณพี่สุรัตน์นะครับ เอฟ ซี ของน้องไอไอจันแก้วเมืองเพชรเหมาให้สามใบด้วยกันนะครับทุกๆใบนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับในงานปิดทองประจำปีของวัดถ้ำแก้วนะครับนะรอบนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับไปบทเพลงนะครับเพื่อชีวิตร่วมสมัยกันบ้างนะครับแล้วก็ขึ้นร่วมสนุกกันได้ทุกคนด้วยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
เมฆราน้ำตารอแก้วรับสู้เห็นแล้วก็รีบตามออกไป วันนั้นท้องฟ้าขับรมเมฆราหน้าบนเธอก็ไม่สนใจรับสู้จะหน้ามืดน้ำลายก็ยืดอยากให้แก้วเม็ดในแสงอาเปิดเปิดปิดปิด
เมฆลาเปิดเปิดปิด
รับสู้ก็กินคว้าควานวิ่งไล่ เอ้ยนี่มันแสงอะไรวะเนี่ย ล่องลอยอยู่กลางท้องฟ้านำมาดีเมฆราฟ้าออกทันใดจะลูกแก้วที่ติดมาสีแดงเจิดจ้าด้วยความมั่นใจรับสู้ตะลึงตือขยับควานคู่มือเดี๋ยวมั่งบุกเอาไว้แสงแวบจากลูกแก้ว
แสงแวบๆจากลูกแก้ว
รับสู้เนี่ยแล้วก็เคลียงควานออกไป หลบดีๆนะลูกระวังควานจะพาเป็นสองซีก รับสู้เควียงควานเสียงดังสะท้านไปไกลแค่ใจอย่าไปถูกน้องเบคลาเฉียดซ้ายเฉียดขวาอยู่พักใหญ่รับสู้จะบดแรงไล่ฟันไล่แทงจะไม่ได้ดังใจเบคลาเปิดเปิดปิดปิด
เมฆลาไม่อยู่นิ่ง
รับสู้ได้แล้วก็เควียงควานวิ่งไล่ เบคลาถึงทางตันรับสู้ไล่ทันคว้าคอเอาไว้แล้วควักเอาควานคู่มือที่เคยสร้างชื่อเอาไว้มากมายฟันถูกโดนนวลน้องเบคลากี่ร้องก็เจ็บรึงข้างในหลังจากนั้นอีกไม่ช้า
หลังจากนั้นอีกไม่ช้า
ฝนตกลงมาเย็นฉ่ำหัวใจ รำสู้เหวี่ยงควานเสียงดังสะท้านไปไกลแสนไกลอย่าไปถูกน้องเบคราเกียร์ซ้ายเฉียดขวาอยู่พักใหญ่รำสู้จะบดแรงไล่ฟันไล่แทงแต่ไม่ได้ดังใจเบคลาไปอยู่นิ่ง
เมฆลาไม่อยู่นิ่ง
เอาเปิดโกนะจริงอย่ารำสู้วิ่งไล่ เมฆราถึงทางตันรำสู้ไล่ทันล็อกคอเอาไว้แล้วควักเอาควานคู่มือที่เคยสร้างชื่อเอาไว้มากมายฟันถูกต้นนวลน้องเมฆรากินร้องเจ็บลึกข้างในหลังจากนั้นอีกไม่ช้า
หลังจากนั้นอีกไม่ช้า
ฝนตกลงมาเย็นฉ่ำหัวใจ
เอาโยกอยากกระต่อกับผลงานเพลงที่ได้นำกันมาแล้วกันนะครับผมเป่ากระหม่อมจ้า
รอบนี้สนับสนุนโดยร้านทะเลดอง โอเคเลย นึกว่าขายหมดไปแล้ว ต้องเป่ากระหม่อมมาถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อมเอาขอแรงเลยเร็วอนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปฏิเทเทคืออปติโทอปติเกิดเกิดเกิด ถ้าเธอไม่มองก็ใช้เวทมนต์นะเป่าให้สับสนร้องไห้ควรหาโอมเพียงโอมเพียงอนันตปัจจยา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวแต่ทาก็ต้องเป่ากระหม่อมทุกคนอนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปฏิเทเทคืออปติโทอปติเกิดเกิดเกิด อย่าให้ต้องรอตามงอนานนานเสียงานเสียการเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่จะจะก็ต้องเป่ากระหม่อมทุกคนอนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปติยา ปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิเกิดเกิดเกิดโซโล อย่าให้ต้องรอตามงอนานนานเสียงานเสียการเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาไม่จะจะก็ต้องเป่ากระหม่อมทุกคนอนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปฏิเทเทคืออปติโทอปติคือเกิดเกิด เย้ เยอะ ส่งต่อให้นักร้องสาวประจำทีมงานกันบ้างนะครับ
เธอจะไปอยู่คงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจะไปพี่ว่าใจไม่เคยคืนเพลงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและบอกเทงกับเทงมีซอไปอยู่คงสบายเอาเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่คงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาขนอทุกรอบมานั่งหน้างอจังหวัดที่มันที่กอเที่ยวบอกฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงเทง คนเรียกลูกสองตาบ้านฉันก็เรียกไอ้เทงเจอไรใครตายมองเทงต้องปองปองปองมองเทงเป่งเป่งพี่เทงข้าขอข้าขอข้าขอไอ้เทงข้าขอข้าขอไอ้เทงวอในเธอกลับมาไอ้หนุ่มบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้งคนใต้ต้องช่วยกันเองต้องเพลงพี่เทงข้าขอข้าขอข้าขอไอ้เทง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 
เฮ้ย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 ฮะ เย้
เธอจะไปอยู่กรุงให้หนุ่มบรรทุกหัวใจวังเวงก่อนที่เธอจะไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเพลงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงมองเทงลาเพลงปีสองไปอยู่กรุงต่อไปเอาเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้มีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอจุกหลอกมาดังเงือกนกรางวัลที่มันชี้กอกเดี๋ยวพอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทง คนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจุไรเคยได้มองเทงเขาปนพวกคุณมองเทงมาไปไปถือเทงฮักขอฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงวอนให้เธอกลับมาไอ้หนุ่มบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนใต้ต้องช่วยกันเองมาจงเพลงถือเทงฮักขอฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอเอาฮะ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 
หมดรอบนะครับขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับขอบคุณมาลัยออนไลน์มาลัยน้ำใจ ด้านหน้าเวทีนะครับที่มอบให้กับน้องๆทั้งสามทีมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่นั่งชมอยู่ทางด้านหน้าเวทีและไลฟ์สดทางบ้านด้วยนะครับฝากแฟนเพจของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment ไว้ด้วยนะครับ มีงานค้างคาใดนะครับก็ติดต่อเรียกใช้ได้เลยในเบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับหรือจะทักมาช่องทางออนไลน์นะครับช่องทางแฟนเพจของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับช่อง YouTube นะครับของเพจวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment เช่นเดียวกันนะครับพรุ่งนี้นะครับขออนุญาตนะครับพี่ๆน้องนะครับชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับรุ่งอรุณเดินทางไกลไปรับใช้นะครับพี่น้องทางภาคใต้นะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับหลายคณะหลายเวทีเลยนะครับเราเดินทางไปนะครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็ฝากนะครับเพื่อนๆที่นั่งชมไลฟ์สดด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่ นาทุ่งจังหวัดชุมพรนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาต